อ๊ะอายสกุณาพรจะย้ายวงจริงหรือไม่พี่น้องค่ะโอ้โห ไปดูคลิปหนึ่งมาเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่มีกระแสเนาะเป็นคลิปที่แฟนคลับให้การตอบรับเยอะซะเหลือเกินค่ะสำหรับคลิปที่หนูสิย้ายวงแล้วประมาณนี้พี่น้องค่ะเป็นคลิปที่ทางบุคลากรท่านหนึ่งเนาะได้นำมาลงสำหรับเรื่องราวที่ทำการเล่น ทำการเล่นมุกทำการพูดคุยหน้าเวทีกับน้องคอปเตอร์แล้วก็ทางบอสหนูยายสาประมาณนี้พี่น้องคะเนาะแล้วทีนี้แฟนคลับบางคนที่มันอาจจะแบบว่าจริงจังไป จริงจังไปไม่ทันในเรื่องราวนี้ให้เพื่อนได้หูให้เพื่อนได้ฟังให้เพื่อนได้เห็นในคลิปนี้อ่ะพี่น้องคะก่อนอื่นค่ะไปรับชมกันก่อนเนาะสำหรับคลิปที่เป็นประเด็นค่ะว่าอ๊ะอายสกุณาพรจะย้ายวงจริงหรอพี่น้องคะไปรับชมคลิปนี้กันค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ
โตกับพี่กับน้องเนี่ยลูก
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรอลังการโชว์
สิเรียนไปอย่างน้ำเขาอีกแหละ
เอ้าก็อายบอกว่าอายสิมาอยู่เสียงวิหคดูกับไปอลังการโชว์แล้วเพราะว่าน้องอยู่น้ำอายไม่ได้ได้รู้สึกขากันตาย
ไว้ ไอ้จะไปอยู่อลังการโชว์หนูกับยุเสียงมีหกนี่ละลูก หนูเอาบัดนี้อีหล่าแนะนำตัวกับพี่กับน้องเนี่ยลูก
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรอลังการโชว์
สิเรียนไปอย่างน้ำเขาอีกแหละ
เอ้าก็อายบอกว่าอายสิมาอยู่เสียงวิหคดูกับไปอลังการโชว์แล้วเพราะว่าน้องอยู่น้ำอายไม่ได้ได้รู้สึกขากันตาย
ไว้ ไอ้จะไปอยู่อลังการโชว์หนูกับยุเสียงมีหกนี่ละลูกหนูเอาบัดนี้อีหล่าแนะนำตัวกับพี่
ประมาณนี้พี่น้องค่ะแล้วทีนี้มันจะมีแฟนคลับหลายคนอยู่หรอกสำหรับที่ เพื่อนแบบว่าอาจจะแบบว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นมุก หรือว่าคิดมันเป็นเรื่องจริงทำนองนี้นะคะมาคอมเมนต์เยอะแยะมากบอกว่าอุ้ยเนี่ยอย่าไปไหนนะลูกอยู่เสียงหกนี่แหละประมาณนี้แบบเยอะแยะพี่น้องค่ะเนาะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรเนาะมันเป็นเพียงการแค่แบบว่าเหมือนกับว่าเล่นมุกสิเนาะเล่นมุกพูดคุยกับพี่คอปเตอร์หยอกกันเนี่ยคู่นี้คือแบบว่าทุกคนจะรู้เลยว่าแบบเหมือนกับว่า โตกันไปโตกันมาประมาณนี้นะสำหรับคู่น้องคอปเตอร์กับน้องอาอายคือแบบนี่แหละเป็นเด็กที่นี่แหละดีแล้วล่ะในการที่ สร้างเสียงหัวเราะเสียงมวลเสียงสื่นกับแฟนคลับที่ได้ซื้อบัตรเขามาเบิงนั่นเองครับพี่น้องคะเนาะเพราะว่ามันก็จะมีหลายคนที่ไม่เข้าใจนั่นแหละก็อธิบายให้ฟังกันว่าไม่ได้ย้ายไปไหนหรอกค่ะอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละเป็นอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคอยู่นี่แหละจ้าพี่น้องจ๋านะคะอย่าจริงจังเกินไปนะคะกับเรื่องราวที่ให้เราคิดเป็นเรื่องราวที่ตลกดีกว่าเนาะในการที่เขาทำการแสดงทำการเล่นนะคะแล้วก็ทางเพจออกมาชี้แจงบอกว่าน้องแค่มารับเชิญนะครับแม่มันคือมุกของอีหลาน้อย คอปเตอร์คือแค่มารับเชิญบนเวทีเสียงวิหคนะแต่ว่าน้องก็คือเห็นว่าจะไปอยู่วงอลังการโชว์วงใหม่ของทางบอสนกบอสนุนะพี่น้องเนาะก็ต้องไปรอดู ว่าอะไรจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้าเนาะสำหรับวงกำลังจัดตั้งกำลังจัดสร้างขึ้นมาเลยสำหรับทางวงอลังการโชว์นั่นเองพี่น้องค่ะเนาะเนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยอ๊ะอายทันคนสองคนนี้คือแบบ เนี่ยทำไมเข้าขากันดีจังกับเรื่องราวนี้พี่น้องคะชอบกันทานชอบ การทำคอนเทนต์หัวเราะตลกไม่ได้ดู แล้วก็แฟนคลับหลายคนก็พอได้ดูคลิปพอได้ พูดคุยได้ดูได้กดไลค์กดแชร์ก็ต่าง ยิ้มต่างมีความสุขต่างหัวเราะ แล้วที่สำคัญพี่น้องค่ะ FC บางคนก็เข้าใจในมุมมองเข้าใจในทุกเรื่องราว บางคนไม่เข้าใจเราก็จะพออธิบายให้ฟังกันว่ามันไม่ใช่นะ มันอาจจะเป็นมุกนะคะ อย่าจริงจังเกินไปเพราะว่าพี่น้องคะไม่ใช่แต่เป็น FC อ๊ะอาย FC ของทุกคณะเหมือนกันกับเรื่องราวที่แบบว่า เหมือนกับว่าเพิ่นคือจังผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ว่าเพิ่นแบบเพิ่นจริงจังเพิ่นแบบเห็นไปแล้วว่าอ๋อ จะย้ายจริงๆหรอจะนั่นจริงๆหรอมีทั้งดราม่ามีทั้งไม่ดราม่าก็นั่นแหละพี่น้องคะทุกวันนี้นะคะเสพข่าวให้มีความสุขเสพข่าวให้แบบว่ามีชีวิตชีวากับตัวเองนะคะพี่น้องคะอย่าเครียดอย่ากดดันอย่าทำให้ตัวเองทุกข์ไปกับเรื่องราวที่มันบ่เป็นเรื่องพี่น้องเนาะพี่น้องนี่แหละ ถือว่าน่ารักมากเลยสำหรับอ๊ะอาย เยอะแยะมากเนี่ยบางคนก็มีดราม่าบางคนก็เข้าใจนะคะ มีมุกตลอดอ๊ะอายสุนพร ทันกันคักอายกับน้องเนี่ยพี่น้องคะน่ารักนะเด็กสองคนนี้คือแบบว่าเหมือนกับว่าเด็กสองคนนี้ก็เราก็ดูมาตั้งนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเจอกันก็ทักทายกันปกติเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็ได้มีโอกาสมาแสดงได้ไปรับเชิญก็สร้างข้อมูลในแฟนคลับหลากหลายซะเหลือเกินนะแฟนคลับก็ให้การตอบรับเยอะแยะเหมือนกันค่ะสำหรับน้องคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละ แล้วทีนี้ก่อนจะไปนะคะ พี่น้องคะมาส่องเฟซบ้างสำหรับสาวน้อยอ๊ะอายสกุณพร ช่วงนี้คืออัพเรื่องราวเยอะซะเหลือเกินค่ะในทุกเรื่องราวเนี่ย 5 นาทีที่แล้วพี่น้องคะน้องได้ทำการอัพลงพร้อมกับโปสเตอร์ที่ทำเองเลย น้องบอกว่าจะมีกี่คนที่ จะมาคู่ลูกลูกไม่เอา เพราะพ่อก็ยังเป็นที่หนึ่ง ที่รักที่คิดที่กี่รักกี่คิดถึงก็ตอบแทนไม่พอ เถิดเหนือดวงใจคือชายที่ชื่อว่าพ่อจ๋าพระเอกรูปหล่อในใจของลูกตลอดกาลโอ้โห พี่น้องเอ้ย แม่แม่จ๋าใครอยู่ใกล้ มาให้กำลังใจอีหลานะคะ และเสียงหูกันได้ค่ะ 19 เมษายนเย็นนี้คืนนี้ วัดนากลาง บ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่น้องค่ะ ไปให้กำลังใจอ๊ะอายสกุณพรได้ เรียกได้ว่าช่วงนี้แฟนคลับอ๊ะอายพ่อจ๋าเนาะ ใจชุ่มใจชื้นซะเหลือเกินค่ะ ได้เห็นทุกเรื่องราวทุกโมเมนต์เนาะในการที่พ่อกับลูกร้องเพลงคู่กันเล่นสงกรานต์นำกันจังสีหลากหลายพี่น้องค่ะที่ว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับเราอย่างเราอะได้เห็นก็รู้สึกแบบว่ามีความสุขไปตามๆกันกับพ่อจ๋าลูกจ๋าคู่นี้พี่น้อง เห็นจังได้เบิ่งจังได้กะตกหลุมรักซุมื้อนั่นเพราะว่าคือจังว่าแหละเนาะก็ เราติดตามมาตั้งแต่วันแรกจนมาถึงทุกวันนี้ก็มาไกลซะเหลือเกินพี่น้องคะมาไกลมากๆเลยเนาะสำหรับทางอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็สำหรับทางพ่อจ๋าก็คือนี่แหละพี่น้องคะถือว่าเป็นความรักความอบอุ่นที่ นี่แหละแฟนคลับก็ชื่นชอบแฟนคลับก็ต่างตกหลุมรักกันไปทีเดียวอ่ะพี่น้องเนาะเนี่ยแล้วทีนี้มาดูบ้างคนไปปูสาดถาไปเนาะสำหรับเพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพี่น้องคะทางเพจช่วงนี้ก็คืออัพให้เราได้เห็นกันทุกวันเนาะกับงานกับทุกๆอย่างของเสียงวิหคไม่ว่าจะเป็นการที่แฟนคลับอย่างเงี้ยศิลปินแฟนคลับจังสีมาพอเจอกันหรือว่าแฟนคลับมาปูสาทา เออพี่น้องแล้วก็ พรุ่งนี้นะคะวันที่ 20 เมษายนก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะพี่น้องค่ะบัตร 129 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ EP ที่ 58 นี่เลย ใครยังไม่ซื้อรีบไปซื้อนะคะสำหรับบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิด RIVS Copter หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร รับชมได้ 1 วันก็คือวันที่ 20 เมษายนพรุ่งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะบัตรเพียง 129 บาทเท่านั้นก็ทุกคนก็อย่าลืมไปรับชมกันนะคะ กับโมเมนต์ที่น่ารักเนี่ยพี่น้องค่ะหมู่บ้านด้วยกันวันไลฟ์เสียงวิหกนกพงศกรปีที่ 2 อันนี้คือแบบแฟนคลับก็ได้เห็นกันได้ม่วนซื่นกับทุกคนเนาะในการที่ได้เห็นอีลาเล่นเห็นพ่อจ๋าเล่นนั่นเสีย น่ารักมากๆเลยพี่น้องค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้กันนี่แหละ มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ก็อายสุนพรก็อยู่ในวงเสียงหกเหมือนเดิมนะจ๊ะแม่จ๋าอย่าเพิ่งซีเรียสไปนะคะ เป็นเพียงแค่มุกการตอบโต้เท่านั้นเองค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ